ร้อนนะครับขอบอกเลยว่าร้อน
โอ้โหยืดยืดโอ้ยอันนี้น่าสนุกมากเลยอ่ะให้หนูช่วยอะไรไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยไหม แตกต่างจากสองชิ้นนี้ไหม จะลองชิ้นนี้นะ ร้อนไหมคะโอ้ โหดูข้างในสิ ทุกคนน่าอร่อย นะขอชิมไก่กัน อร่อยไหมคะ
อร่อย รสนี้อร่อยต้องสั่งรสนี้นะ ประมาณthe best the best
ค่ะอันกลางไม่ได้เผ็ดมาก และมีความเผ็ดไหม
อร่อยมากเลย
เผ็ดกำลังดี สามารถเผ็ดได้มากกว่านี้ไหม
ได้มากกว่านี้
โอเค
แต่ปานกลาง